นี่ก็หลวงพ่อเงินนะครับครูบาอาจารย์พิมพ์ขี้ตารูปหล่อนะครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันครับ เอกลักษณ์ ชัดๆหน้าหลวงพ่อครับปากเป็นพระจันทร์เสี้ยว ตาข้างไหนสูงตาข้างไหนต่ำ ปากข้างไหนหลวงพ่อสูง ข้างไหนต่ำครูบาอาจารย์พิจารณาเองนะครับ เพราะนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระ แบบ ของการศึกษา ของ เซียนยุคต้นนะครับไม่ได้แบบเน้นที่ตำหนิ แล้วก็ให้ดูเส้นสายจีวรว่า เป็นยังไงครับ ครับ ท่านบอกว่าจะเป็นยังไง ก็ว่าอยู่ตรงไหน ระหว่างข้อมือข้อแขนซอกแขนและอะไรต่างๆครับนี่ก็คือหลวงพ่อเงิน สามชายนะครับครูบา จีวรคว่ำนะครับ แต่ว่าสามชายจีวรคว่ำเนี่ย ตามที่ผมมีผมมีเยอะยิ่งกว่า จีวรเฉียงนะครับสามชายจีวรเฉียง แล้วก็พิมพ์สีชายก็มีค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่ามี จีวรคว่ำสามชายนี่ค่อนข้างออกจะเยอะนะครับครูบาอาจารย์ ครับ ก็เน้นอยากให้ครูบาอาจารย์ดูนะครับว่าหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับ ปากเป็นพระจันทร์เสี้ยวจริงไหม อย่างที่ผมถ่ายทอดถ่ายทำไปทุกองค์ผมก็บอกว่าจริงนะครับครูบาอาจารย์ แล้วก็การใช้ของพระองค์นี้ก็ คงจะใช้เยอะนะครับพอสมควรแต่องค์ที่ใช้น้อยก็มีนะครับครูบาอาจารย์ ก็คงจะอยู่กับการใช้การเก็บรักษาการใช้แบบ สุรุ่ยสุร่ายแบบไม่ค่อยระวังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้แบบดีอะไรอย่างงี้เก็บดีอะไรอย่างเงี้ย ใช้อย่างระมัดระวังก็ความสึกก็อาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ย ครับนี่ก็คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับ สิบองค์รวดนะครับครูบาอาจารย์ผมถ่ายนะครับ ผมก็พยายามที่จะให้ท่านดู ความเก่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนื้อองค์นี้ออกจะแดงแดงเหลืองเหลืองนะครับครูบาอาจารย์ แบบเพราะ เกิดสนิมแดงขึ้นนะครับ พระส่วนมากถ้าเกิดสนิมแดงพระยุคเก่านี่คราบขี้เบ้าจะหลุดนะครับเพราะว่าสนิมแดงออกมาดัน คราบขี้เบ้าส่วน ส่วนไหนก็ช่างถ้าหากว่าเกิดสนิมแดงแล้วก็ คราบขี้เบ้านี้จะหลุดและคราบแบบ อะไรแบบลงรักลงถมต่างๆนี้ก็หลุดได้นะครับครูบาอาจารย์ เพราะ สนิมแดงผุดขึ้นมาดันนั่นเองนะครับ นี่ก็หลวงพ่อเงิน พิมพ์ ขี้ตานะครับ ปากเป็นพระจันทร์เสี้ยวดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับ เป็นหลัก ว่าหูข้างไหนสูงข้างในต่ำตาข้างไหนสูงข้างในต่ำนะครับ ดูหน้านะครับครูบาอาจารย์ ครับแต่ผมว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคต้นๆที่คุยกับท่านท่านก็บอกว่าเป็น พระจันทร์เสี้ยวปากหลวงพ่อนะครับ พิมพ์ขี้ตาเป็นพระจันทร์เสี้ยว จากสิ่งที่ผมมีส่วนใหญ่ผมก็ว่า ใช่ เปอร์เซ็นต์แบบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดูเป็นพระจันทร์เสี้ยวแต่จะมีองค์ที่แบบ แปลกไปนิดหน่อยอะไรอะไรต่างๆก็ยังดูเป็นเสี้ยวๆ <laughs> นี่คือศูนย์พระ ARL นะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างสูง ครับก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับไม่ทราบว่าผมจะถ่ายไปถึงกี่องค์แต่ตอนนี้ก็เป็นองค์ ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วระหว่างพิมพ์ขี้ตานะครับเพราะเจตนาหลักก็จะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ศึกษาพระหลายหลายองค์แล้วก็ดูพระได้ดูพระเป็นนะครับครูบาอาจารย์ขยันดูหน่อยนะครับครูบาอาจารย์ขยันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อย นี่คือศูนย์พระ ARL กำลังถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูแล้วก็ดูของ ที่อื่นๆด้วยนะครับครูบาอาจารย์เปรียบเทียบดูแล้วท่านก็จะ ดูพระได้ดูพระเป็นจากการศึกษาจาก YouTube นี่นะครับครูบาอาจารย์ครับ สวัสดีครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ